ป๊า
ป๊า
ดเห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดถ่านปุ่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 น
ดอ้ายเห็ดแหม เอ
แม่นเห็ดถ่าน
อเห็ดแหม
เห็ดถ่าน อื้อหือ
เห็ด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 เออ ดอกนี่แหม
อืม
ป๊าดใหญ่แท้แหม ฝนตก
โอ้โห
ขึ้นก่อนนั่น
อืม
เออใหญ่ดีค่ะ อ้าเห็ดออกแล้ว เห็ดออกแล้วพะวือพะเวอร์อันนี้เห็ดถ่านค่ะ
หาไปอีกกันนะอันนี้เห็ดถ่าน อยู่
เห็ดถ่านเห็ดถ่าน
หม้องนี้มันเคยเกิดเห็ดถ่านเนาะ
เออ มันเกิด มันเคยเกิดตรงไหนมันก็มักเกิดอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม ปกติมันเห็ดตีนต่ำ
เออ เก็บ
อืม
เก็บได้ละหน่อยนึงค่ะ
อืมเห็ดตีนต่ำ
ช่วงนี้เห็ดตีนต่ำค่ะ
อื้อหือ
นี่เดี๋ยวนะเก็บได้ละส่วนหนึ่ง
ไปกำลังเก็บเห็ดตีนต่ำอยู่
อันนี้เห็ดถ่าน เออ
ตอนนี้นะ
มาเบิ่งเด้อค่ะมื้อวานฝนตกมื้อนี้เพิ่นเอาขึ้นมาแหน่สายๆนี่เด้อค่ะ
อืม นี่นี่หูหนึ่งเนี่ย
เพิ่นเลยบานพะวือพะเวออยู่
เนี่ย
เฮาก็บ่ได้เบิ่งมื้อวานเนาะเพราะว่าฝนมันก็ตกตกมื้อวาน
แม่นดอกนี่
เออ ว้ายดอกนี่แหมอ้ายนี่อ้ายนี่ นี่นี่นอนคลออยู่
อื้อหือ
เออนี่ค่ะนี่ นอนคลออยู่ นอนคลออยู่ แต่หันมันหันถือฝนเนาะมื้อวานฝนตกเฮาบ่ได้มาเบิ่งเนาะนี่
แม่น
ค่ะ มันก็เลย
ข้างหลังข้างหลังมันเหยียบลงมานะ แต่มันเห็นมันเฒ่าเหรอ้
โอ มันฝนใส่
เฮ็ดเชื้อซะอืม
มันฝนใส่ไหมคะมันฝนใส่
เฮ็ดเชื้อซะยองเฮ็ดเชื้อซะ
มันฝนใส่ ฝนใส่
อืมยอง
โอ้ นี่ เออเออนี่นี่เนาะ
นี่เฮ็ดเป็นเชื้อเพิ่น
เฮ็ดให้เป็นเชื้อให้มันขึ้นมาซะ
เอาดินถมไว้
ทีหลังมันเอาเอามันก็สิออกมา
อืม
เออ
อืม
โอ้ นี่ค่ะนี่ โอ้ มันจนมันบานเพอเวอร์เกิบไว้เลยไหม
จึ๊บ
เพราะว่ามัน <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือฝนมันตกไผสิคิดว่าเห็ดมันสิออกเนาะ
นี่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  นี่นี่ดอกหนึ่ง
โอ้ นี่เด้มันจนมันโผล่ขึ้นมาจากดินจั่งเห็นว่าเป็นดอก โอ้ เออ
อืม
เออ เออ
นี่นี่นี่ข้างปั๊มน้ำไอ้ข้างสายน้ำนี่
โอ้นี่ค่ะ
สายยางนี่
เออ ตัวนี้
โอ้โหดอกนี้ดิ
เออ นี่
มีอีกนะ
นี่ได้แกงหนึ่งอยู่เด้อ้ายได้แกงหนึ่งอยู่ค่ะ
โอ้เห็ดถ่านดอกนี่บ่มีหมู่บ่เห็ดถ่าน
นี่แหละ
งามเนาะ
เออ ดอกมันใหญ่ใหญ่
ถ่านไหม
ฝนมันตกหมู่บ้านแต่ว่าอีกมื้อสองมื้อสิหลายสิเต็มสวนอยู่ดอกเพราะว่า
อันนี้เห็ดถ่านอยู่ฝั่งนั้นไหมเห็ดถ่านมันจะได้บ่เนาะ
บางคนเห็ดถ่านสิออกหลาย
ฝั่งนี้ที่มันเคยขึ้นไหม
แล้วเราก็มันก็
แต่ฝนตกหมู่บ้านเมื่อก่อน
อืม
คิดว่าในนักเลยล่ะ
อืม
ต้องมาลุ้นเห็ดละโงกกัน
ว่าเห็ดละโงกจะออกไหม
อันนี้เป็นเห็ดถ่านนอกนั้นจะเป็นเห็ดตีนต่ำ
ค่ะ
เห็ดตีนต่ำ
ได้อยู่ดอกแกงหนึ่งค่ะ
แกงเลยล่ะนี่
<laughs> ได้แกงหม้อน้อยอยู่
ดอกเถาเขาก็เห็ดเป็นเชื้อไป
เชื่อซะอืมอันนี้มันเห็นมันมันบานเพอเวอร์แท่งขึ้นมาเลยเออฮะ
ฝนลงได้สองวัน
เพราะว่าฝนมันตกเนาะอืม
บรรยากาศ Hern Home เขาวง สวนนาป่าเห็ด
เดินโฮมสวนนาป่า
ก่อนออกไปเปิดห้าง เสื้อผ้าอยู่ข้างโลตัสเขาวงครับ
เห็ดค่ะเห็ด
อืมตอนนี้เนาะ
<laughs> ค่ะ